สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้พบกับพ่อหมีตัวโตนะครับจากเพจเฮ้ยไปกันกินเที่ยวเรื่องเดียวกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ทะเลหาดพาหาดพาเขาเรียกอะไรหาดอะไรนะหาดพาราโอเคจังหวัดบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับวันนี้เรามากับ แอดมินสุดสวยของเรานะครับและนี่นะครับช่างภาพอีกท่านหนึ่งนะครับวันนี้เราจะ ไปรีวิวทริป Executive นะครับดำน้ำและตกหมึกชิลๆการที่กำลังเป็นกระแสที่นิยมแต่ว่าต้องบอกว่าที่นี่พิเศษกว่าที่อื่นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปลงลึกล้วงลึกรู้จริงนะครับลงไปใต้น้ำไปคุยกันในน้ำจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูครับ
Better run, run, Rudolph, Uncle Slim's already drank too much, and he's on.
อย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีทริป ที่จะไปดำน้ำตกหมึกหลายทริปมากแต่ว่าวันนี้ผมพามาเจอทริปนี้นะครับต้องบอกว่าพี่ๆเขาน่ารักมากนะครับ อันนี้นะครับนี่กับพี่พลนะครับ เป็นพี่พลขับสุดหล่อของเราวันนี้นะครับที่จะพาเราไปตบหมึกแล้วก็จะไปดำน้ำกันอันนี้ก็จะเป็นเรือขนาดเล็กนะครับสำหรับประมาณสี่ท่าน นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือ กันนะครับอ่ะ เออเดี๋ยวพี่เขาจะกางหลังคาให้นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะไปตบไอ้เก๋ากัน จะไปออกเรือตบหมึกกันแล้วนะครับคุณผู้ชม อ่านะครับเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมก็เพิ่งมานะครับฝากเนื้อฝากตัวกับพี่เขาด้วย ตอนนี้นะครับนะ ใครอยากมาบรรยากาศแบบชิวๆส่วนตัวแบบนี้นะครับ ก็แล้วก็พี่พลขับดูแลอย่างดีเลยนะครับมีอาหารบนเรือมีเครื่องดื่มบนเรือนะครับ ทีมงานเรากินยาเมาเรือไปแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ไปดูว่าท้องทะเลจะเป็นยังไงนะครับไป นะครับคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ย พี่พลเขาบอกว่าตรงนี้นะครับบริเวณนี้เนี่ย ดำน้ำได้นะครับแต่ว่าวันนี้นอกจากคลื่นลมค่อนข้างแรงทำให้น้ำขุ่นนะครับแต่ว่าเดี๋ยว เราจะส่งผู้กล้าของเราดำน้ำลงไป ดูว่าในในน้ำจะมีปลาหรือมีอะไร นะครับอ่านี้เป็นจุดอีกจุดหนึ่ง ซึ่งถ้าคุณผู้ชมเห็นด้านหน้าของผมนี้นะครับด้านหน้าของผมเนี่ยจะเป็นบรรยากาศของอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับ ที่นี่เดินทางมาไม่ไกลครับอ่าขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมินะครับ และ เอ่อจะขึ้นเครื่องจะมาที่จากสุวรรณภูมิหรือเชียงใหม่ก็ตามมาลงที่สนามบินอู่ตะเภานะครับนี่เลยจะเห็นบริเวณนี้เลยนะครับตรงนี้จะเป็นชายหาดบ้านฉางนะครับทะเลสวยน้ำใสนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะให้หน่วยกล้าตายเราลงไปนะครับ ครับให้คุณผู้ชมดูนี่นี่ อันนี้นะครับนะอุปกรณ์ตกปลานี่นี่นี่ทั้งหมดเลยนะครับนี่รวมถึง ด้านหน้าก็จะมีคันเบ็ดให้กี่คันครับพี่บนวันนี้
วันนี้มีมาสองคันก่อน
เอามาสองคันเอามาตกหมึกเนาะ ตกหมึกนะครับเอาแล้วกลางวันนี้มีหมึกเหรอครับพี่
มี
เออ ปกติเราเห็นแต่กลางคืนเนาะต้องแบบมีโป๊ะไฟแต่วันนี้เราจะมาตกหมึกกลางวัน นะครับแถวนี้จะเป็นพวกปลาอะไรอะครับพี่
ถ้าปลาเล็กก็ทั่วไปเลย
อ๋อปลาเล็กทั่วไปพวกทรายแดงพวกอะไรเงี้ยนี่มีความรู้กับเขาบ้างนะครับ นะ แล้วก็ เอ่อแถวนี้มันมีแมงกะพรุนไหมครับ บางคนจะกลัว ถ้าหน้านี้หน้าหนาว
หน้าหนาวอ่ะมีแต่ไม่ไม่เยอะครับ
อ่าหน้าหนาวมีแต่ไม่เยอะ
ถ้าเยอะจริงๆคือหน้าฝน
อ่าหน้าฝนนะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะมาที่บ้านบ้านฉางหรือพาราหรือมาหาดที่ไหนก็ตามนะครับมาทะเลต้องมาหน้าหน้าไหนครับ
หน้าหนาวกับหน้าร้อน
หน้าหนาว เออหน้าหนาวกับหน้าร้อนหน้าฝนอย่ามานะครับมรสุมด้วยเนาะ
ใช่
ที่นี่เพิ่งผ่านมรสุมไปนะครับคุณผู้ชมมันก็เลยแบบน้ำค่อนข้างที่จะขุ่นนิดนึง นะ ซึ่งพี่พลนี่เขาก็เป็นสุดยอดไตเรือ นะครับต้องเรียกว่าไตเรือถูกไหม อ่าเป็นไตเรือนะครับคุณภาพเยี่ยม
Jolly. Better run, run, Rudolph, Uncle Slim's already drank.
นะคอมเมนต์กันได้นะจะพยายามให้ดีที่สุด ไม่รู้มันดึกๆมือผมหรือผมทำให้มันดึกๆเอง มันจะดึงไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่
อ่ามันจะดึงไปเลยใช่ไหม โอ้โห เอาละครับ อ้าวมันกินแล้วนะครับคุณผู้ชม
โอ้ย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 
โอ้ ยเรามาดู
อ่าดึง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอามามา มาแล้ว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ทำเหมือนเซียนทำเหมือนเซียนทำเหมือนเซียน ตกเลยนะครับรองเท้า
นี่ครับคุณผู้ชมดูดู
ตัวใหญ่
นี่ตกให้เด็กมันดู อันนี้เขาเรียกอะไรฮะ
ไอโตะหมูสีหมูสี
ไอโซ อ่าหมูสีนะครับ
Run, run, Rudolph, Uncle Slim's already drank too much, and he's on that hunt. Light the bonfire, y'all gather round. Ice down the Yeti, put the tailgates down, and the inflatables out, 'cause old Red's coming to town. Santa's bringing his bag.
และนี่นะครับคุณผู้ชมนี่ผลงานจากที่เราตบกันมานะครับ ประมาณสามชั่วโมง
รังสรรค์ออกมาเป็นเมนูซาซิมิริมหาดพลานะคะ บนเรือ Exclusive สุดๆ หากินที่ไหนบนไม่ได้แล้วนะคะ ต้องมาที่นี่เท่านั้นนะคะที่จะได้ความสดวิบวับกว่านี้
ไอ ครับ
ถ้าสดกว่านี้ก็ไม่รู้จะต้อง ลงไปในน้ำแล้วนะคะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้สาวน้อยของเราชิมกันก่อนดีกว่าอ่าเดี๋ยวพี่
เดี๋ยว
อ่า
<laughs> คือไม่กินปลาดิบ <laughs> พี่อาร์ต
เดี๋ยวเอาเหรอ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเนี่ยครับว่า
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันตัดออกได้
ปลาดิบของเราจะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
เดี๋ยวในคลิปนั้นตัดออก
เอาแล้วนะครับคุณผู้ชม
โอ้ย
ผมจะกินแล้วนะครับ
อร่อยด้วย คำหนึ่งแล้วอะ ต้องมีวาซาบิ อือหือ อร่อยอ่ะเหนียวหวานมากเลยพี่พล เหนียวเหนียวแล้วก็ความนี่
มีมีระวังระวัง
อันนี้น้ำจิ้มมาอ่าอันนี้ซาวาซาบิ
วาซาบิ
กับโชยุ
โชยุแต่เรามาลองกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเราทำเอง อืมแซ่บอร่อยมากนะครับคุณผู้ชม ถ้าดูคลิปนี้นะนะตามผมมาเลยนะ
ล่ะเป็นไงเป็นไง
นะครับในที่สุดพี่ออสของเรานะครับก็ได้ปลาหมึกสมใจนะครับ
ครับผมแต่
คันเบ็ดอีกคันหนึ่ง
ตัวแรกของพวกเราในวันนี้นะคะ
และตอนนี้นะครับคุณผู้ชมคือหลังจากที่เรารอกันมาหลายชั่วโมงนะครับเราก็ได้หมึกตัวแรกของเรานะครับซึ่ง พี่พลเป็นคนตกได้ <laughs> แล้วก็โดนกินไป <laughs> แบ่งไม่ได้นึงแต่เราจะมาชิมกันก่อนว่าหมึกสดๆท้องทะเลหาดพารากันเป็นยังไงนะครับ อืมอันนี้หนึ่งชิ้นนะ คือต้องบอกว่าด้วยความที่ หมึกนะครับเราตกมาสดๆนะครับเนื้อเขาจะมีความหวานอยู่ในตัวของเขาอยู่แล้ว อืม มันจะมีความกรอบ หนุบๆกรอบหนุบๆนะครับของปลาหมึก เมื่อเราเคี้ยวไปเนาะมันหวาน นะ ต้องบอกว่าเนี่ยอีกชิ้นหนึ่ง ไม่มีความคาวเลย นะครับฝีมือ พี่พลเราดีมากนะครับถ้าท่านใดมาเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับว่าต้องมานั่งทำเองเรามีคนทำให้พร้อม รับประทานแน่นอนนะครับวันนี้
Of holly, unwrap the whiskey, let's get jolly. Better run, run, Rudolph, Uncle Slim's already drank too much.
นะครับเราก็จบไปแล้วนะครับกับ one day trip ที่มาตกหมึกแล้วก็มาดำน้ำดูปะการังกันนะครับเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมชอบไหมครับแบบนี้และท่านใดนะครับที่อยู่เดินทางจากกรุงเทพก็ไม่ต้องกลัวว่ามาที่หาดพาราบ้านฉางเนี่ยอำเภออำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองจะไม่มีที่พัก ตอนนี้นะครับเรือพาเรามาจอดที่พักแล้วเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมดูว่าบ้านพักของเราเป็นแบบไหนนะครับนี่ อ่านะครับบ้านพักของเรานะครับ อยู่บริเวณด้านหลังนี้ตอนนี้พี่ออสพี่ชายของผมลงไปแล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเรือเนี่ยพามาถึงที่พักเลยซึ่งคุณผู้ชมถ้ามาจากกรุงเทพครับ มาพักที่บ้านของเราเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยครับว่าจะไม่มีที่พัก จะไม่มีอาหารเรามีทุกอย่างให้บริการแน่นอนครับแล้วก็เรือแบบนี้นะครับกับไตเรือคุณพลของเรานะครับนี่นะครับที่วันนี้มา เป็นผู้ให้ ความรู้กับเรานะครับและสำหรับคุณผู้ชมท่านใด ที่อยากจะ มีทริปดีๆแบบนี้นะครับและ บรรยากาศแบบนี้ด้านหลังของผมนี้นะครับอย่าลืม
เดินเข้าบ้าน
คุยนี่เลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนี่เลยสามารถติดต่อมาเพื่อจองได้เลยวันนี้นะครับ เฮ้ยไปกันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามชมคลิปของเราและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับไปแล้วครับ